วัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Suphasin god นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Doors นะครับ ใน Roblox โอเคครับ ผมตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อถ่ายคลิปเลยนะ The Hotel The Hotel ผมไม่เคยเล่นด้วยนะ แต่ว่ามันดัง คือต้องหากุญแจใช่ไหม หากุญแจ หากุญแจ เออได้แล้ว ก็สนอกก้อน อ๋อ ก็ต้องค้าง อันนี้คือประตูที่สอง เอาเปิดได้เลยนะครับทุกคน โอ้ฝนตกด้วย ไปเรื่อยๆครับ เพื่อนมาเร็ว ประตูต่อไปถูกล็อกนะครับ เอ้ย เหรียญ ผมแอดเพื่อนกับเขาก่อน เฮ้ยเหรียญ โอ้เหรียญ ได้เหรียญมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ได้เหรียญอีกแล้ว เก็บก่อน เก็บก่อน อ้าว เอาไปได้นานแล้วนะครับ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกทุกคน ทุกคนอาจจะตกใจนะ ก็3เอาผมย้อนมาทำไมเนี่ย นะครับ ผมงงแล้ว
ไปดูที่ไหนไปหา
โอเคนะครับ มาต่อกันนะครับ เพื่อนผมไปไหนเนี่ย ตรงนี้เพื่อนเช็คไปยัง เก็บก่อน เฮ้ย เจอแล้ว คีย์ เพื่อนยังอยู่ไหมเนี่ย อ้าว เพื่อนออกไปแล้ว เหลือผมคนเดียวนะครับ เริ่มบรรยากาศเริ่ม มีความน่ากลัวนะครับ ต่อไป ต้อง เดี๋ยว ไปตรงนี้นะครับ 9 หุย เสียว ห้องส อ๋อ ยัง 11 ไปต่อนะครับ ทางไหนเนี่ย ทางนี้นะครับ ประตูที่ 14 แล้วนะครับ ไปที่ประตู 15 อ๋อ 16 ต้องใช้กุญแจ ใช้กุญแจ ใช้กุญแจนะครับ ชึบ ดินสอ นี่ได้ไหม หรือจะเป็นตรงนี้ โอ้ มีเหรียญ เก็บมาเลย กุญแจอยู่ในนี้ นี้ ตรงนี้ ไม่อยู่นะครับ อยู่ห้องหนึ่ง เอ้า อุ้ย มันคืออะไรเนี่ย พิมพ์ดีเหรอ ห้องนี้ กุญแจน่าจะอยู่ห้องนี้แหละ เหรียญอยู่ กุญแจอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ผมเช็คแล้วใช่ไหม เอายัง โอเค เหรียญ มันไปอยู่ไหนทุกคนหรือว่ามันอยู่ตรงพวกนี้ หนังสือเนี่ย ไม่มีนะครับ โอเคครับ ห้องนี้ผมยังไม่ได้เช็คนะ ก็เช็คก่อน ผมมีนะครับ เปิดสิ ชื่อไม่มี ไม่มีครับ อ้าว เจอสักทีนะครับ โอ้กว่าจะเจอ โอ เค มีอะไรวะเนี่ย เสียวนะ เสียวนะครับทุกคนตอนนี้ อุ้ย เอาผมเลื่อนรถ เขาอยู่ในตู้นานเกินไปเหรอ ผมเลื่อนรถนะครับ เฮ้ย คุณมาแล้วมาแล้ว Rush เอ้ยไม่ใช่ Rush จำชื่อไม่ได้นะครับ มันไปแล้ว เอา มันมาอีกแล้ว เออ get out, get out. Ambush เออ ambush มืด 19 20โอเคนะครับ มาตรงนี้แล้ว โอ้ กระจก เกิดการพังนะครับ ประตูที่ 23 24แล้ว ไปที่ 25 นะครับ โอเค โอเคนะครับ ต้องสะเดาะก่อน อยู่ตรงไหนนะ อะชึบ อะชึบ โอเค โอเคนะครับ โอเค เก็บเลยนะครับ โอเคครับ เก็บเหรียญมา ชึบ เฮ้ย ได้พลาสเตอร์เพิ่มเลือดนะทุกคน โอเคนะครับ โอเคนะครับ เจอกุญแจแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาไปไขเลยนะทุกคน ชึบ ไปต่อนะครับ โอ้ย เฮ้ย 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 มาแล้ว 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 เจ้าเอบัส มันจะมาสองรอบใช่ไหม โอเค เออ คุณถูกฆ่าโดยแอมบัช โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ